โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมช่อง Natracing นะครับผม อี พี นี้นะครับผมแค้นใจมากเลยครับทุกคน พอดีผมเอาเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี คันดำผมนะครับ ทุกคนเดิมๆครับ คลิปก่อนที่ผมลงไปนะครับทุกคนผมไปไปเสิร์ฟให้ TeenZing นะครับทุกคนผลปรากฏว่าโดนแดกหลับนะครับผม <laughs> แบบไม่ไหวมากแล้วทุกคนพอดีโอ้ยมัน แค้นใจนะครับทุกคนพอดีรถเรารถเดิมด้วยนะครับเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะพาทุกคน เอาน้องชมพูของเรานะครับ ไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลยครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นจะจะโดนแดกหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับตอนนี้ผมก็มาเปิดคลิปที่กลางทุ่งนานิดนึงนะครับพอดีในบ้านผมมันคนเยอะนะครับ โอเคครับนี่ครับ เป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับทุกคน ไป แพ้หรือชนะไม่รู้นะครับผมจะโดนแดกอีกอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ไปกันเลยครับผม ไปกันเลยครับ
โอเคครับตอนนี้ก็มาลองแล้วนะอืม เดี๋ยวจะลองออกตัวก่อน ท้ายแรงบ่ โคตรแรง ไม่ตัดไม่ตัด โอ้มันหย่อนว่ะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงนี่ยังไงนี่
โอเคครับผมก็ อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับคลิปนี้ มาเสิร์ฟให้แล้วครับวัยรุ่นวัยรุ่นที่ไหนเนี่ยวัยรุ่นอเมริกา <laughs> วันนั้นนะครับที่ผมโดนน้องดำแดกไปนะครับโดนแดกหลับเลยครับทุกคนแบบนอนหลับตื่นนึงอ่ะเขามารออยู่หน้าเส้นชัยแบบรอนอนหลับอะครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้เอาคันนี้นะครับนี่
วันวันนี้ วันนี้แล้วครับวันนี้
รถผมเอง
วันนี้นะครับ
นะครับก็มาเสิร์ฟให้ทุกคนครับนี่ วัยรุ่นวัยรุ่นดูไป
เนี่ยแจ๊กแจ๊กเลย
โอเคครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
Made by ดี เจ Paulo.